ข่อยสิหลงป่ากับตอนนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนที่แบบเห็ดหล่อให้ย่างนะ ตัดขาทุกคน เจอแล้วค่ะทุกคนค่ะ ดอกหนึ่ง ข้างหน้านะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกงามด้วย นึกว่าจะไม่เจอแล้วนะ ย่างมาหม่องเก่านี่ไหม ตัดขาค่ะ มีให้เราดอกหนึ่งค่ะทุกคน เก็บเห็ดหม่องเก่า <laughs> ที่เคยเก็บมื้อก่อนนู่น ดอกงามค่ะพี่น้อง มาจ้า มาเก็บเห็ดนำกันค่ะ คนเยอะแต่ก็เหลือไว้ให้เราอยู่นะ ไปต่อค่ะ นั่นไงดอกหนึ่งทุกคน เอ้า มีสองดอก หัวดำปิ๊ดปี๋อยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เขาเหลือไว้ให้เราเก็บอยู่ นี่ค่ะ งามค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แข็งปึ๊กเลย มือวราพรดำปิ๊ดปี๋เลยปะเนี่ย เอ้า ค่ะ ใส่กระตาปึ๊บ ดอกหนึ่ง ไปต่อค่ะ นี่ปอ ข้างหน้านะคะพี่น้องค่ะ ดอกหนึ่ง ย่างวนไปวนมาเจอจังได๋ บ่แม่นดอกหนึ่งเด้พี่น้อง สองดอกแล้ว โอ้ สามดอกค่ะทุกคน นี่ค่ะ สามดอกหมู่มัน แสดงว่าแถวนี้เขาเจ้ายังบ่ทันมา นี่ นี่ อันนี้ โอ้ อันนี้ฮอยแมงกินแล้วแม่ มันสวยแล้ว แมงในเจาะมันแม่พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย ตายแล้ว แมงเจาะหมดแล้วบัดนี้ เอ้า เสียดายเด้บัดนี้ ตัดขาค่ะพี่น้อง โอ้ย เอา เหลือแต่หัว เอา ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะ เธออุตส่าห์มองมาสักไกล กินจะเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน <laughs> นี่ ที่จริงขาแน่นติ๊กเลยนี่ เนี่ย ค่ะ ค่ะ ไปต่อค่ะ เห็ดแม่มดค่ะทุกคน เห็ดแม่มดค่ะ เดี๋ยววราพรตัดเลยนะ สองดอกค่ะ นี่ค่ะ ไปต่อค่ะ ข้างหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ งามค่ะพี่น้อง โอ้ มีสองดอก ดอกหนึ่งอยู่ด้านข้างกัน เดี๋ยวเก็บให้ทุกคนดู นี่ค่ะ โอ้ย เห็ดอีหยังค่อยสวยมาก แมงกินหมดเลยแหมพี่น้อง ตายซื่อๆ ไอ้แมงกุดจี่กินมันหมดแหม เดี๋ยว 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 นี่ค่ะ โอ้ สองดอก นั่นดอกหนึ่งบ่ได้ โอ้ ได้หมู่มันอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ วราพรเหลียวไปเห็นเห็ดอะไรนะ <laughs> เห็ดลมดอกหนึ่ง อยู่ข้างเห็ดลม บ่รู้ว่ามีเห็ดหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งค่ะพี่น้อง เสียดายมากเลย นี่ค่ะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นเนาะทุกคน นี่ค่ะทุกคนค่ะ เห็ดคุณแมนดอกใหญ่แต่ไม่เอาค่ะ อ๋อ อันนั้นเป็นเห็ดหมวกส้มค่ะ ไปหาต่อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเห็ดดอกนี้แล้ว วราพรเหลียวไปเห็นอีกดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปเอาค่ะ เดี๋ยวเราค่อยตัดขาเนาะ นั่นเนี่ย ว่ามันเห็ดแหมพี่น้อง หัวมันดำ นี่มันอยู่กลางแก้งอยู่นะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่พี่น้อง ได้สองดอกแล้วตรงนี้ตัดขาค่ะ ย่างเก็บไปเรื่อยก็ได้ตื่มไปนำเด้พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ดอกงามเลยจ้ะ คนก็บ่ย่างไปหมดทุกซอกทุกมุมดอกเนาะ คือกันกับเฮานี่แหละ ไป หมุนซ้ายหมุนขวา เจออีกแล้วดอกหนึ่งทุกคน นี่ค่ะ โอ้ย สองดอก นี่ค่ะพี่น้อง สองกับดอกเล็กนั่น นี่ค่ะ หมู่มัน หมู่มัน ตัดขาค่ะ อุ้ย ได้บ่นี่ ได้อยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ดอกงามเด้ นี่ค่ะ โอเค ไปต่อค่ะพี่น้อง วราพรย่างเลาะถนน เหลียวไปเห็นเหลือง พี่น้องค่ะ ว่าจะไม่เข้าล็อกนี้นะ เพราะว่ากลัวหลง เพราะมันสิเลยล็อกนะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวไปเอาค่ะ เดี๋ยวก็เดินย้อนกลับมา คือมันแห้งมาก มันก็เลยแบบบานแล้วค่ะทุกคน สูงก็จอดบานนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ดูท่าทางเห็ดก็แห้งด้วยค่ะทุกคน เอา มีสองดอกค่ะพี่น้อง เนี่ย นั่นดอกหนึ่ง โอ้ย ดีต่อย่างเขามาเห็นอีกแล้ว บาดนี้ละบาดข่อยสิหลงป่ากับตอนนี้ละพี่น้องเอ้ย ตอนที่แบบเห็ดหล่อให้ย่างนี่แหละ ไป ตัดขาทุกคน เก็บไปเก็บมาวราพรก็ได้หลายเดี๋ยวนี้พี่น้องจ้ะ เนี่ย ตรงเนี้ยมีรอยคนตัดขาเห็ดไปทุกคน แต่เขาไม่เห็นดอกนั้นนะ เมื่อเช้านี้นะ โอ้โห สวยด้วย เดี๋ยวนะทุกคน ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อที่เหลือไว้ให้วราพร นี่ค่ะ มาตัดขาค่ะ ค่ะ ไปต่อค่ะ ดอกหนึ่งค่ะทุกคน น้องกำลังขึ้นแบบตะเมาะเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววราพรตัดขาค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ไป ข้างหน้าจ้า พี่น้องจ้า มีสามดอกค่ะ เอ้า นี่ดอกหนึ่ง ดอกที่สี่ โอ้ย เกือบมันย่างกายบ่ โอ้ นี่ตกลงตรงนี้มีสี่ดอกนะทุกคน กำลังงาม นี่ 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 แบบนี้แหละเราชอบ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง หัวดำ อันนี้ลูกผสมค่ะ ตัดขาค่ะ เดินวกไปวนมาก็ได้อยู่เด้พี่น้องค่ะ <laughs> มาค่ะ งามค่ะ งาม แบบนี้แหละกำลังงาม แข็งปึกเลย ว่าช่วงเช้าๆ หว่างเข้ามาใหม่ๆ เสียงคนแตกตึมๆ บัดนี้หายเงียบหมดเลย จักไปไส พากันได้เต็มกะต่าแล้วเมือบ้านกันหมดแล้วมั้ง วราพรมาสวยเด้ เมื่อยพี่น้อง ค่ะ ไปต่อค่ะ ลุกขึ้นจะไปต่อแล้ว เกือบมันลืมบ่ดอกนี่ เฮ้ย นี่ ดอกที่ห้า ไป นั่นค่ะทุกคน ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ มีใครเตะอันนั้นไว้ เขาไม่เห็นไอ้นี่เหรอ <laughs> ค่ะ ไปเลาะต่อค่ะพี่น้อง ตรงนั้นน่ะดอกหนึ่งทุกคน ว่ามันเห็ดนี่ อึ๊บ นี่หมู่มันเด้ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวตัดขาค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง จ้ะ ค่ะ ไปต่อค่ะ โอ้ย ทุกคนขา ดอกนั้นน่ะอยู่อย่างสง่างาม โอ้ย เอากะต่าตั้งไว้ก่อน แหม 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 เออ อย่างสง่างามเลยนะลูก นี่ นี่ค่ะ งามค่ะ ไปตัดขาค่ะพี่น้อง ไป อีกแล้วดอกหนึ่งค่ะ เอาสองดอกค่ะพี่น้อง โอ้ย ตาวราพรนี่ คือแบบ นี่ ให้มันได้จังซี่ เห็นดอกหนึ่งมันต้องมีสองดอก นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาค่ะทุกคน ดอกเล็กๆ แบบเนี้ย อร่อยค่ะทุกคนค่ะ เห็ดป่าเนี่ย ดอกใหญ่บ่ได้ดอกทุกคน เพราะว่าคนมาเก็บเยอะ มันเลยดอกโตไม่ทันค่ะ ไป ย่างเก็บเห็ดหมวกส้มเลยเห็น cèpes สองดอกค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน ในร่องนี้ โอ้ รอดสายตาคนไปได้ยังไง พรก็ว่าแม่นนั่น คนย่างเก็บเห็ดไปแล้วเด้อ ตรงนี้ก็ได้ ก็เห็นฮอยตัดขาอยู่ นี่ค่ะ ไปตัดขาค่ะ ทุกคนขาหมุนตัวไป เจอแล้วสองดอกค่ะทุกคน ตรงนั้น เออ โชคเราอีกแล้ว นี่ค่ะ เห็ดมันออกรอบบ่ายพี่น้อง วราพรว่าเด้นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ งามบ่จ้าพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปตัดขาค่ะ กะดอกงามอยู่เด้พี่น้องค่ะ งามนะ ค่ะ ขามันก็แข็งอยู่นะทุกคน การเก็บเห็ดของวราพรก็จะแบบเดินไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ เดินพี่น้อง <laughs> ค่อยๆ ไป คือแบบจะไม่ไปเร็วนะทุกคน เพราะว่าหาลางคนเขาเจ้าก็ย่างไว นั่นแหละ นี่ค่ะ ไป โอ้ย ได้เยอะแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ ตาเริ่มงามแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้นะจ๊ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ